ช่วงนี้
ราคาเท่านี้
ช่วงนี้ขาดเขิน
แม่
ชีวิตบ่ค่อยมีความสุขปานใดติ
เกิดรางวัลกับ
ว่าไปพี่น้องเอ้ยบ่มีความสุขดอกช่วงนี้
พ่อแต่รางวัลเสียสิวติ
มีความสุขแบบ
ขาดเขิน
เออ
อืม กินเกิด
เกิดอยากกิน
แม่งนี่
ว่างเลยครับ
เป็นในช่วงนี้กินข้าว
บ่ค่อยมีความสุขเลย
เป็นหยัง
ชีวิตมันหยังไดบุกินบ่ค่อยได้
กินบ่ค่อยได้
<laughs>
กินบ่ค่อยได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อนี่
จักเป็นจั่งใด
อืม
มันปัญหาหัวใจรึจั่งใดบุมันกินบ่ค่อยได้ <laughs> แต่ว่าหิวมันหิว
อืมหิวติ แต่ว่าเบิดมาครับ
บ่เบิด
เออ
กินน้ำอิ่ม
<laughs> เอาบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
อยู่ไสบุนี่พามานี่
อืม
บ้านหยัง บ้านใดนี่
เต๋า
บ้านโนนม่วง
บ้านโนนม่วง
เต๋าหมูกระทะ
บ่เคยมาเลยนี่แต่ว่ารสชาติมันก็พอได้อยู่
เก็บตังค์เถอะ อาโต้กินเถอะ
จั่งใด
เออ
เนาะว่ามันเนาะ
เลี้ยงมันหลายเนาะ ใส่เตาเบิดละ
เอาเบิดแล้ว
พอแล้วพอแล้วส่ำนี้ล่ะบ่ต้องสั่งมาอีกเด้อ
เออๆมาละ
เอาอีกสามร้อยชุดหนึ่งจ้ะ
ชีวิตบ่ค่อยมีความสุข
<laughs> แม่งถ้วยแก้วเพิ่นนี่เทได้มันสิกินเบิดแล้วนี่ อืม
เทน้ำโคกไปเอามันเถอะ